นี้เราลองมาดูแบบฝึกหัดง่ายๆกันสัก ข้อ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกบอกว่า สมมุติว่าเรามี ลวดเส้นหนึ่งนะครับเป็นลวดเส้นตรง แล้วก็ ให้ลวดนี้ยาวมาก คือคำว่ายาวมากนะในทางฟิสิกส์ คำว่ายาวมากในทางคณิตศาสตร์เนี่ยบางครั้งเรา อธิบาย คำว่ายาวมากตรงนี้ในรูปว่าลวดนี้ยาวเป็น infinite นะครับ แต่ว่า ในทางปฏิบัติเนี่ย infinite มัน ไม่ เราอาจจะพูดได้ว่า infinite ไม่มีจริงนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เช่นบางคนอาจจะบอกว่าเอกภพ มีขนาดเป็น infinite อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสำหรับ ระบบทั่วไปนะครับที่เรารู้จักกันเนี่ยนะมันไม่มีอะไรที่เป็น infinite เพียงแต่ว่าความหมายของลวดยาวมากคือมันยาวกว่าความยาวอื่นๆที่เกี่ยวข้อง มากๆนะครับ เสร็จแล้ว เราผ่านกระแส I เข้าไปในลวดเส้นนี้ นะครับ สมมุติว่าลวดเส้นนี้เนี่ยวางตัว ตามแนวแกน Z นะครับซึ่งในที่นี้ เราจะเขียนระบบพิกัดของเราเป็น ระบบพิกัด ทรงกระบอกนะครับ แกนตั้งนี้เป็นแกน Z แล้ว ที่ตำแหน่งใดๆเนี่ยนะจะ ระบุด้วย พิกัด นะโล ฟี แล้วก็ Z นะอันนี้คือเป็น cylindrical coordinate นะระบบพิกัด ทรงกระบอกนะครับ ทีนี้ เราบอกว่าเราผ่านกระแสเข้าไปในเส้นลวดนี้ซึ่ง จากกฎของ Biot-Savart นะครับถ้าเกิด กระแส มีค่าคงตัวไม่ขึ้นกับเวลานะในเมื่อระบบเข้าสู่ steady state มันก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น รอบๆเส้นลวดนะครับ ให้แสดงให้เห็นว่าถ้าเราจะดูที่จุดจุดหนึ่งเช่นถ้าเราจะดูที่ จุดนี้นะครับ จุดนี้ แล้วเราต้องการจะหาสนามแม่เหล็ก ที่จุดนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถแสดง ให้เราสามารถจะแสดงให้เห็นได้ว่าสนามแม่เหล็กที่จุดนี้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับมิวศูนย์ส่วน2พาย โล ฟี นะครับ มิวศูนย์ส่วน2 phi rho phi ตัวนี้คือเวกเตอร์1หน่วยนะตามพิกัด phi นะครับเราสามารถใช้กฎของ Biot-Savart คำนวณออกมาได้ว่าที่ตำแหน่งนี้นะซึ่งกำหนดโดยพิกัด rho phi แล้วก็ z เนี่ยนะครับ สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากกระแสจะมีค่า ตามสมการนี้ นะครับ แล้วประเด็นที่ น่าสนใจต่อมาก็คือว่าให้แสดงให้เห็นว่า divergence ของ สนามแม่เหล็ก มีค่าเท่ากับ 0 ซึ่งเป็นไปตามกฎของเกาส์ของสนามแม่เหล็ก นะครับก็คือคำนวณ B ออกมาได้เท่านี้แล้ว divergence ของมันมีค่าเท่ากับ 0 จริงไหม นะครับเพราะฉะนั้นขั้นที่ 1 ก็คือคำนวณสนามแม่เหล็กออกมาก่อน นะครับแล้วหลังจากนั้นไปคำนวณ divergence ของมัน แล้วชี้เห็นว่ามันมีค่าเท่ากับ0นะครับเราเคยพูดถึงไอตัว del operator ตัวนี้ใน cylindrical coordinate มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาตรงนั้นมาใช้ได้นะครับซึ่ง จริงๆในตอนก่อนหน้านี้เราได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากกฎของ Biot-Savart เนี่ยจะเป็นไปตามกฎของเกาส์นะครับแต่ว่าลองดูว่าในกรณี เฉพาะแบบนี้ซึ่งเราสามารถจะคำนวณสนามแม่เหล็กออกมามีรูปร่างหน้าตา เฉพาะนะเป็น ภาษาคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นแบบ explicit ก็คือออกมามีรูปร่างหน้าตาแบบเห็นเป็นฟอร์มทางคณิตศาสตร์ชัดเจนเลยเนี่ยแล้วเราสามารถจะชี้เห็นได้ไหมว่ามันจะเป็นไปตามกฎของเกาส์ นะครับ